สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็มีอีกอันนึงที่จะเล่าให้ฟังนะครับ นี่นะครับดูทุ่งคุณจักริดเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับถ้าโทร เบอร์อื่นนี่ปลอมนะครับ <laughs> มีอีกเบอร์หนึ่ง0918652324นะครับเบอร์แม่บ้านนะครับโทรมาสั่ง วันนี้ก็จะให้ดูหัวดูทุ่งที่เขาแก่จัดๆแล้วเขาตกผลึกนะครับ ทุกท่าน นะครับตกผลึกคืออะไรเนี่ยก็คือเนี่ยครับเนี่ย ตอนแรกเราก็คือนี่ว่าเป็นรอยเน่าเป็นอะไรของหัวมันแต่จริงๆไม่ใช่หัวเน่านะครับนี่ มันตกผลึกครับ ดูหัวแบบนี้ครับนี่ละนี่ครับนี่หัวใหญ่ๆเนี่ย สารสีเหลืองๆแดงๆนี่คือเข้มข้นสูงมากนะครับแก่จัดใช้งานได้อย่างดีเลยเอาไปฝานต้มก็ได้ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันตกผลึกเป็นยังไงนะครับดูหัวนี้นะครับนี่ อัพเห็นไหมครับนี่ นะครับหัวสวยนะครับฝานออกนี่เห็นชัดเจนเลยครับเห็นเส้นเห็น ส่วนสีเหลืองเพียบเลยนะครับเหลืองจนออกสีน้ำตาลเลย อันนี้สรรพคุณเต็มที่เลยครับผมทีนี้เรามาดูไอ้ที่ผมบอกว่ามันตกผลึกนะครับคืออะไรนี่เรามาดู จะฝานให้ดูนะครับ เดี๋ยวฝานฝั่งนี้ให้มันตรงๆก่อน สรรพคุณของดูทุ่งก็ บำบัดเกาต์นะครับหลายคนใช้ได้ผลดีมากนะครับต้มกินบำบัดเกาต์บางคนก็เอาไปต้มกินเพิ่มขนาดนะครับ การกินก็เพิ่มขนาดได้เพราะว่ามันช่วยกระจายเลือดลมนะครับแล้วก็ทำให้หลอดเลือดเราขยายตัว นะครับหลอดเลือดขยายตัวมันก็เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ แล้วก็มันมีผลเกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับตรงนั้นของผู้ชายนะครับ ตามตำรับแต่โบราณมานะครับเขาสืบทอดเชื่อถือกันมาเป็นร้อยเป็นกี่ร้อยปีนะครับมันก็คงจะเป็นของดีจริงนะครับคนโบราณเขาถึงเชื่อกันมาข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะปาดให้ดูร่องนี้ อึ๊บ นี่ครับ ที่ว่าเขาตกผลึกนะครับแบบนี้ มันจะเป็นก้อนๆเลยนะครับนี่ เป็นก้อนเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนผลึกแบบนี้เลย จะให้ดูก้อนที่มันสวยๆชัดๆนะครับ นี่ลูกก้อนนี้นะครับนี่ ตกผลึก แกะออกมา นี่ครับ ไม่เห็น <laughs> เป็นดู่ทุ่งตกผลึกนะครับนี่ เป็นแบบนี้ครับ เป็นผลึกแข็งนะครับแข็งมาก เป็นผลึกของสารของดู่ทุ่ง นะครับทุบให้ดู ครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ กินได้นะครับนี่เอาไปต้มได้เอาไปทำเอาไปต้มได้ ก็จะมีหลายอันนะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนหนึ่งอัน อันต่อไปนะครับ นี่แล้วก็แกะออกมาครับมันก็จะเป็นผลึกอยู่แบบนี้ครับ เป็นผลึกแบบนี้ นะครับ เราก็แกะออกมาเลย มันก็จะเป็นเม็ดผลึกเป็นเม็ดเม็ดนะครับมันจะเป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนๆผลึกดูทุ่งมันตกผลึกครับ นี่ครับ ฟังเสียงครับแข็งๆ นะครับ ตัวนี้เอาไปต้ม ดีมากนะครับนี่ ก็คือผลึกของดูทุ่งผลึกของสารเขามาอยู่นี่หมดละ นะครับ เอาวางมาอีก หัวนี้ครับ นี่เห็นชัดเจนเลยนี่ นะครับนี่ ตกเป็นผลึกเป็นก้อนเป็นแท่งนี้เลยนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับนี่ เป็นผลึกดูทุ่งนะครับ แข็งโป๊ก เอาไปต้มนะครับเนี่ยไปต้มได้ต้มกิน นะครับสรรพคุณดีนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ